สวัสดีพ่อนนท์ค่ะ พี่ปอมแปมลำเพลินโชว์ หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจต้องยืนงง พ่อหัวหน้าวง รักฟังวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้คือพ่อ แต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา กราบลงต่ำลงฟ้าวให้ใส่เชียร์หลานสาว ผู้หอบฝันมาหลังฮ้าน ออกพรรษาน้ำตาหล่นค่ะอาจารย์ อ๋อ โอเคค่ะ
ทักทายพี่น้องนะครับทางบ้านโดน พี่น้อง FC แฟนคลับทางอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ มื้อนี้คือหนาวแต่ลุงมื้อนี้
หนาวอยู่ติบ่
มื้อนี้กับมื้อบ้านอาล่าง มื้อใดหนาวกว่ากันเอา
อยู่ไส
บ้านอาล่าง
หม่องใด
เอามื้อก่อน <laughs> ลงหน้าลงหลังก็ได้คนเนาะ เออ นี่ห่างจากตัวนี้ไปประมาณสัก 8 หรือ 13 กิโลนี่นะครับ อยู่เมื่อหนูร้องเพลงวันนั้นร้องได้3เพลงเด้
มาแก่ตัวไหมล่ะค่ะ
วันนี้พี่น้องต้องเฝ้าเข้ามาเด้อและสถานที่สวยงามนะครับพี่น้องยางลงมาเป็นแถวลงมาทางพุ่นนะครับขอบคุณพี่น้องทางบันโดดปีนี้ปีที่2แล้ว มือนี้
เอาพอยุทธคือใส่เสื้อคือหล่ะ
ใส่ อะไร โอ้คนมีกระแส ใส่เพิ่นเอาใส่เจ้าของเพิ่นไปใส่ละ
ไม่ใช่
เจ้าของเพิ่นไปรับทรัพย์ ตอนนี้ ด้านหลังเวทีบอสโจแจกเงินขวัญถุงอยู่กับทีมงานอยู่เนาะขอบคุณพี่น้องทุกแรงเชียร์แรงใจเด้อนะครับอีกไม่กี่อึดใจ นะครับอีกบทที่ <laughs> สวงตั้งแต่สวงกันยี่นี่เว้ยอ่ะตอนนี้พี่น้องอุ๋งอิงออกแล้ว
พอยุทธพอยุทธพอยุทธ
อะไร พูดอะไรไปยัง ออกไปแต่แม่ลงไปแต่แม่มานั่งอย่างนี้นี่
สุพดีพอยุทธ พอยุทธเล่นเบสพร้อมบ่จ้ะ
เอ้าเราก็ต้องทำได้หลากหลายอย่าง วันนี้เพลงในเสียงสะท้อนไปเลย
โอเคเลยจ้ะ
ได้เลยเนาะ พอดีพอดีอยู่หัน
โอเคเลยล่ะพ่อลาลงคักๆแล้วมื้อนี้
พอ <laughs> ก็เป็นพอดีแหละฮัลโหล นั่นดีพอดีได้เหรอ
มีข้อรัดให้พร้อมบ่จ้ะ
แมนลองง่ายๆลองร้องเสียงสดๆดูที่
ลองยังพ่อ
ลองยังอะไรเสียงสดๆเสียงแบบเพลงลูกทุ่งแบบพี่จะเข้าประกวดเนี่ยสวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรัตนาพร <laughs> บู วันนี้หนูจะมาในเพลง เอิญพี่น้องเขามา
มาเด้อแม่เด้อ
เอาให้อีพอยืนกำลังสิเขามาเพราะสิพวกหมวกขึ้นดิสนะ
หลามาแก่ตัวแล้วจ้า
วันนี้เป็นวันแรกของงานนะครับมืออื่นเป็นทีมงานไหนเงื้อ มืออื่นใจเกินร้อยที
เอาพวกมาทำอะไรล่ะชิว
เอาก็บ่ถามหลายที่ถามใส่ใจเกินร้อยกับปฐมนะครับงานใหญ่งานใหญ่งานมาโดดเราจะจัดแต่ละปีงานบุญกลุ่มเขาใหญ่
มืออื่นเป็น ใจเกินร้อย แต่เล่นเมื่อวานนั่นล่ะยังบ่ฮู้ว่าเล่นอยู่ไส
นะครับ แล้ววันนี้หลายชื่อใดเพราะวัดเนี่ย
จื้อได้
ชื่อใดเพราะว่า
ล่ะจื้อได้เพราะว่า ตอนนั้นเราไปรำถวายเพิ่นให้หลายย่างจากนี่ไปพูนไปวัดพูน
วัน ปีที่แล้วถือหวยย้อนอุ้งอิง อยู่วัดนี่ล่ะ พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์เอาพระประธานให้อีหล่ะ
แม่
ฐานพระออกเต็มๆเลยหมวดก่อนเอาวันนี้เพิ่นว่าให้อีกว่า นะ
อุ๋งอิงเชิญเหรอ
โอ้
อุ๊ย
อุ้งอิงก็ได้เหรอ
จะได้ด้วยเหรอ
อ่ะขออนุญาตพี่น้องเด้อนะครับขออนุญาตพี่น้องทางนี้รับทรัพย์จากบาทนะสักคน
เดี๋ยวมาใหม่เด้อจ้ะ ให้อุ้งอิงไปแจก
<laughs>
ปีกายนี่ตกข้อขาด ขอแดนเซอร์กับนักดนตรีก่อนเพราะเขาต้องไปแต่งตัวนะคะ เรียงคิวไว้เลยยายเรียงคิวไว้เลยนะ
เดี๋ยวบอกใครบอกใคร เดี๋ยวคอยบอกใคร
ตอนหางมาทางคนนี้เร็วผู้อยู่หน้ารถตู้เออมาพี่โอมโอมเริ่มจากโอมไปไม่ลุกไม่ลุกตัดมาฝั่งนี้ลูกปักมาบอกมาพี่ ตัดหางมาฝั่งนี้จะได้เห็นเพราะว่าเดี๋ยว
ปักน้อยๆเนี่ยปักน้อยๆเนี่ย
อย่าเหยียบเราเด้อ
บัดนี้ยังได้สิได้เห็นกันทุกคนเห็นหน้าค่าตากันเลย อ๋อสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ เวลาเอื่นมาประชุม 1 ทุ่ม 15ไหว้พระให้รวดเร็วจังสี่เด้อ เวลาไหว้พระเวลาประชุมให้พร้อมเพรียงเฮี้ยงหน้าเฮี้ยงตากัน นะครับ ในเทศกาลปีใหม่นะครับ ซึ่งปีนี้บอสโจกับซอดุดนะครับกับมีถือว่าเซอร์ไพรส์ นะครับแล้วก็ลูกทีมก็จับฉลากกันแล้วเนาะ เพราะว่าสลับเข้างานไงก็คือยกยอดไปปิดฤดูกาล นะครับแต่ว่าสปีใหม่นี่ก็คือเป็นการถือว่าเซอร์ไพรส์แจกของขวัญกันแล้วกันก็คือนั่นแหละนั่นก็คือสำคัญก็คือเอาถือว่าเงินสดกันแล้วกัน ให้ทุกคนได้มีกำลังแรงเชียร์แรงใจในการทำงาน ให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะครับสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาดีที่สุด สมกับเจ้าภาพไว้วางใจ ทำหน้าที่ของเจ้าของแต่ละแผนกให้ดีที่สุด ในการสร้างผลงานไปเรียนมองได้ให้เจ้าภาพย่องให้เจ้าภาพชื่นชม คนไหนเฮ็ดดีแล้วก็เฮ็ดดีขึ้นต้องไปรักษามาตรฐานของเจ้าของคนไหนที่ ขาดตกบกพร่องเรื่องไหนก็ต้องทำการ ปรับปรุงตัวแก้ไข ให้ทันงานให้ทันตรงที่ กฎระเบียบของวงเฮา ต่างๆก็พากันรักษากฎระเบียบ นะครับ ให้ฮักองค์กร ให้คิดน้ำมูคิดน้ำวงหลายๆ เรามีเวทีอันทรงเกียรติให้เราทำงาน นะครับฉะนั้นก็คือ เจอครูดีให้เรียนเจอเพื่อนดีให้คบเจอสถานที่ทำงานที่การงานมั่นคงการเงินเสถียรก็ให้ทุกคนกอดงานให้แน่น กอดงานให้แน่นๆ รักษางานให้ดี อยู่นำกันจนจบฤดูกาล นะครับสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้เจ้าภาพเพื่อได้ชื่นชม นะครับ วันนี้ในส่วนผมที่จะแจกนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเจ้าภาพ นะครับวัดบ้านเมืองเจียน้ำนะครับหลวงพ่อเพิ่นถือว่ามามอบให้ลูกเต่าทีมงานเอา 30,000 บาทสาธุแนว สาธุ นะครับผมก็เลยสิแจกนะครับรวมกันทั้งสิ้นทุกคนนะครับวันนี้ผมแจกทุกคนในสมาชิกสาวน้อยคนละรวมกันแล้วคนละ300 บาทนะครับ อาจารย์นักดนตรีพิเศษสุดนะครับ500 บาทนะครับ เพราะว่าจะได้ตีในการแกะเพลงในการต่างๆของในการส่วนในวิการซ้อมนะครับกับโชว์ นะครับฉะนั้นก็คือเอาเดี๋ยวนะครับเรียงคิวมาเลย นะครับเรียงคิวมารับเลยนะครับคนละ300 บาทนะครับอันดับแรก นะครับ ผู้แจกอะไรเป็นอีลาเนาะอีลาครับพ่อโจแจกคนละทีมของอีลาฟังนักดนตรีคนละ500ของพ่อฟังใช่เอามาคนละ300นะครับ
มันหยังอีกดีก็ได้ เข้าใจแน่ว่ากระเทยมันหิวมันหยัง
ไปแน่ไปแน่ ไปทางนี้แน่
ผู้ใดอยากลงเพจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดกฎระเบียบของเพจจะ YouTube ได้นะครับในการแจกเงินเพราะว่าเพจ มันอ่อนไหวหลายนะครับกฎระเบียบในการแจกเงินมันเดี๋ยวมันจะติดแดงนะครับฉะนั้นคือลง YouTube
อีเต รถพี่ต้อเข้าศูนย์ไอ้เข็มน้ำมันมันรวน แต่น้ำมันไม่ได้หมด กูเติมมาแล้ว500ไงตอนขับมา
เป็นเงิน ปัจจัยปีใหม่นะครับแล้วก็ความเป็นแม่ทุกคนนะหลวงพ่อเป็นฝากมา ต้องขอบคุณเขา
50 กิโลที่ไหนเมื่อวานงาน 100 กิโล
ที่ให้ก็มีแต่ได้นะครับ แต่ก็ผู้รับแต่มีแต่ความเจริญขึ้นกันเนาะนะครับ
100 กิโล5เราเดิมเท่าเดิม
รีบๆลูกรีบๆเวลาเพราะว่าตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะครับมาเลยมาเลย ตอนนี้เวลา สองทุ่ม45แล้วลูกเหลือเวลา15 นาที เล็กมา